สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องของการตั้งค่าเพิ่มซอสนะครับ หรือว่าเตรียมการในการไลฟ์นะครับ เครื่องมือแรกวันนี้ที่จะแนะนำก็คือซอสนะครับ ตรงนี้นะครับ เริ่มด้วยนะครับการเพิ่มสิ่งแรกที่เราชอบใช้กันเป็นประจำนะครับ กดเครื่องหมายบวกนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นแถบเครื่องมือต่างๆ ที่เราจะสามารถใช้งานในการไลฟ์ได้นะครับ เพื่อการเตรียมการนะครับซีนที่1เนี่ยครับผมจะลองนะครับแทรกเครื่องมือที่ชื่อว่า image นะครับนี่นะครับ image นะครับคลิก1ครั้งปั๊บนะครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะให้เราทำการตั้งชื่อนะครับ หรือไม่ตั้งก็ได้นะครับ แล้วก็โอเค พอเราเลือกเสร็จปุ๊บนะเราก็จะต้องมาทำการ browse นะครับ เพื่อหารูปภาพที่ต้องการนะครับ สมมติอันนี้นะครับโอเคนะครับ ผมจะเปิดซีนแรกด้วยการมีภาพนะครับ เครื่องมือที่ชื่อว่าภาพนะครับโอเค นี่คือซีนที่1นะครับ สังเกตที่ Audio Mix นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไมโครโฟนก็จะทำการเปิดเรียบร้อยนะครับโอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าถ้าไม่ขึ้นเนี่ยต้องตั้งค่าตรงไหนบ้างนะครับ ตอนนี้เอาเป็นว่าเราเพิ่มซีนที่1นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมตั้งชื่อซีนตรงนี้ใหม่ก่อนซีนที่1นะครับว่าพอซีนที่1ปั๊บมี image นะครับโอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปภาพนะครับ ต่อไปครับซีนที่2นะครับ add บวกเข้าไปครับซีนที่2นะครับโอเค ในซีนที่2นี่ครับเราก็ต้องวางแผนว่าเราจะใส่อะไรครับ เหมือนเดิมฮะเราอาจจะใส่รูปภาพนะครับนี่ครับอาจจะเพิ่มรูปภาพอีกสักรูปหนึ่งนะครับอันนี้แล้วกันนะครับปั๊บเห็นไหมเราก็ใส่จัดการขยายครับ โดยคลิกที่มุมนะครับแล้วก็สามารถขยายได้นะครับนี่เรียบร้อยครับโอเค นั่นก็หมายความว่าตอนนี้เรามี2ซีนครับซีนที่1เราจะมีรูปการไลฟ์ของเราซีนที่2เราก็จะมีรูปสำหรับบรรยายอธิบายนะครับโอเคนะครับ เครื่องมือต่อไปครับซีนที่3ก็แล้วกันนะครับเราก็จะแทรกเครื่องมือที่มีชื่อว่า Display Capture นะครับตัวนี้นะครับที่สำคัญใช้บ่อยๆนะครับปั๊บนี่ครับ Display Capture มันก็จะถามว่าเราจะใช้จอแบบไหนนะครับของผมมี2จอนะครับ ผมก็เลือกจอที่1นะครับ ปั๊บนะครับมันก็จะซ้อนขึ้นมาหน่อยนะครับถ้าเราไม่ใช้เราก็สามารถที่จะปิดนะครับตรงนี้ได้นะครับหรือไม่อยากเปลี่ยนก็ล็อกไว้นะครับแบบนี้นะครับ โอเคนะครับนั่นก็หมายความว่าซีนที่1นะครับผมมีรูปซีนที่2ผมมี คำอธิบาย ของวิชาของเรื่องนี้นะครับแล้วก็ซีนที่3ผมก็จะจับภาพหน้าจอ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับมี3ซีนนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลองวางแผนดูครับว่าเครื่องมือแต่ละเครื่องมือนั้นเราจะทำอย่างไรบ้างนะครับโอเคนะครับ